สวัสดีครับ ผมโด ismylife นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเก็บเลเวล แปดสิบถึงเก้าสิบ กัน ก็ขอสรุปตั้งแต่ต้นเหมือนเดิม เดิมๆเลยนะครับ ว่าการเก็บเลเวลเนี่ย ต่อให้เป็นวิธีที่เร็วที่สุด เร็วที่สุด ดีที่สุดแล้วเนี่ย แต่คุณเนี่ยขี้เกียจ ก็เร็วไม่เท่ากับคนธรรมดาที่ขยันเลเวลหรอกครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูดัน แปดสิบถึงเก้าสิบ กัน หลายคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็ตอบไปเยอะอยู่เหมือนกันว่า มันเข้าทางไหนกัน ก็เปลี่ยนใหม่ patch เก้าสิบ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าไทยมาสักสักพักหนึ่งแล้ว กดสามารถกดคลิกวาร์ปได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเราจะวาร์ปไปตรงไหนก็ได้เห็นไหมครับ กด M ขึ้นมาอ่าดันเก้า แปดสิบถึงเก้าสิบ อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> มาที่ตรงนี้เลย ก็อยู่บริเวณตรงนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปในดันเนี่ย ก็ผมมีดันดันดันหนึ่งที่เก็บเวลไวมาก ที่แนะนำนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย ผมขอแนะนำก่อนว่าสำหรับใครที่อยากเก็บตังค์ด้วย อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปด้วย ก็กระตุกมากๆเลยครับ <laughs> โอ้เดินแทบไม่ได้เลย แป๊บนึงนะครับ ก็มันจะมี quest อยู่สองอย่างก็คือ quest diary ก็คือ quest รายวันกับ quest หุ่นยนต์ตรงนี้นะครับ กระตุกนิดนึงครับตรงนี้ แป๊บหนึ่งผมรอ เอ็น พี ซี โหลดก่อน อีกสักพักหนึ่งนะครับ ตุกมาก ก็ quest จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย กับตรงนี้ นี่ เอ็น พี ซี ไม่ขึ้นครับรอแป๊บหนึ่งเลยมาแล้ว อ่า ก็รับ quest ตรงนี้ได้เลยนะครับ รับ quest diary ทั้งหมด ภาษาก็ยังเป็นภาษายึกยืออยู่นะครับ แต่ก็รับได้ แล้วก็ตรงนี้ นี่เลย quest หุ่นยนต์นี่นะครับ สามารถรับได้ นี่ก็รับ ก็รับไปทุก quest นะครับสำหรับคนที่อยากจะไล่ทำ quest อะไรแบบนี้ก็รับได้เลย เรามาดูกันว่า อ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเนี่ยเวลตรงไหน นี่นะครับ เข้าไปที่นี่เลย อันแรกเลย ไม่ต้องไปเรื่องอื่นนะครับ ไปได้เลย พอเข้ามาถึงข้างในแล้วเนี่ย ดันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กด M ขึ้นมาจะอยู่ตรงนี้ ตรงอันนี้นะครับ ก็กดคลิก คลิกที่ เอ็น พี ซี ก็ได้ ก็จะวาร์ปตรงนี้เลย หรือจะเดินมาก็ได้นะครับ แล้วแต่ มีอยู่สองดัน อ่า quest ที่เรารับมาเนี่ย เราสามารถ อ่า เล่นได้ ทุกดันนะครับ มันจะมี quest ทุกดันเลย เห็นไหมครับระดับ master เนี่ยแหละ ก็ตอนถ้าใครยังเวลแปดสิบอยู่ ยังไม่เวลแปดสิบแปดนะครับ ก็ลงได้แค่ normal กับ master Abyss ยังไม่เปิดให้ลง ดันที่ผมจะแนะนำก็คือดันนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลูวิน อันนี้นะครับ นี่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  ตรงนี้ ลงมาเลย ดันนี้ เร็วมากๆ ลูวินเนี่ย อันนี้เร็วมากๆ นะครับ แนะนำให้ลง master ใครลงไม่ไหว หรือว่าลองสู้แล้วไม่ไหวให้ลง normal นะครับ ส่วนเวลแปดสิบแปดปุ๊บเนี่ย มันจะลงระดับ Abyss ได้ ก็ใครลงไหวก็ลง Abyss เลยก็ได้ เพราะมันจะ drop ของพวก เก้าสิบ ขอบกรอบส้มมาในกล่องทองตอนตอนจบนะครับ ก็มาลงกันได้ นะครับ นี่ ก็ใน patch เก้าสิบ นี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเวลง่ายมากๆ ลง master ทีได้ที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แป๊บๆก็เวลตันแล้ว ผมใช้เวลาแค่วันสองวันเองครับ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่ทุกคน หงุดหงิดตรงที่ว่า เอส ที จี เนี่ย ลงทีนึงมันใช้เยอะมาก ทั้งๆที่เราเวลไม่ตันเนี่ย แต่ลงทีนึงก็ใช้เยอะ ครับ ก็คือที่แนะนำ เป็นดันนี้นะครับ ลง master ลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงให้ดูก็ได้เห็นปะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ ก็กดปิด อ่า cutscene ตรงนี้แล้วก็ลุยเลย patch เก้าสิบ มานี่ อะไรหลายอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ อย่างสายกลางผมนี่ก็เริ่มอัพ skill ของทางมูลอดมาบ้างแล้วนะฮะ เป็นทุกอย่างก็เป็น Attack หมด ครับ ใครเล่นมูลอดก็จะเป็น M Attack เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไร ด่านนี้เนี่ย ใครจะ ถ้าใครรีบเวลเนี่ยก็คือวิ่งฆ่าเคลียร์มอนให้หมดแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอะไรเลยในด่านนี้นะครับ ฆ่าให้หมดแล้วก็ไปนะครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ กระตุกมาก เครื่องคอมผมนี่ ไม่รู้ว่ามันจะไป ไม่รู้มันจะไปเมื่อไหร่นะครับ <laughs> กระตุกมาตั้งแต่ patch ที่แล้วนะปัจจุบันตอนนี้ก็ เครื่องนี้เริ่มเน่าแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ใน patch เก้าสิบ เนี่ย หลายคนก็ชอบถามเกี่ยวกับข้อมูล อาชีพนู้นอาชีพนี้บ้าง ใส่ของยังไงบ้าง ของหายยังไงบ้าง ผมเพิ่ง เก้าสิบ เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วนี่เองนะครับ ที่ที่ทำคลิปนี้นะครับ ไม่กี่นาทีที่แล้วนี่เอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ละรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ต้องขอเวลาศึกษาสักพักใหญ่ๆนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยจะมีลมสามารถไปกด กดหมุนคันโยกให้มันเป่าไปทางอื่นได้นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ถึงนี้เสร็จก็พังเข้าของแล้วก็ไปต่อได้เลย ส่วนบอสเนี่ย ถ้าใครใส่ของมาโอเคหน่อยก็ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็นะครับ เลือดไม่เยอะมากเท่าไหร่ แค่นี้เองครับ ตันเก็บเวล ตอนนี้ผมคิดว่ามันเร็วมากๆนะ ไม่น่าจะ เกิน ไม่น่าจะเกินแรงเกินฝีมือของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาลงกันได้ง่าย เห็นไหมครับ แค่นาทีกว่าๆเอง ก็หลายคนอาจจะทำได้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูต้นจนจบ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามถามในแฟนเพจได้ตามปกตินะครับ ส่วนในเรื่องรายละเอียด เก้าสิบ เนี่ย ผมขอเวลาศึกษาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด วันนี้ก็บ๊ายบายครับ
สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช ismylife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ